สวัสดีครับวันนี้ช่องนำอะไรนะครับวันนี้นะครับผมจะมาเปิดประสบการณ์เหรียญรวยยั่งยืนนะครับก็ล่าสุดเลยนะฮะก็จะมีเคสที่เป็นรถคว่ำนะฮะ รถคว่ำคือกระบะนะครับคงหลับในนะครับแล้วก็เกิดอาการ เอ่อหลับแล้วก็รถก็ ลงข้างทางเลยนะคว่ำนะครับ คาดเบลต์ก็ไม่ได้คาดนะครับ ถือว่าเป็น อีกหนึ่งรุ่นนะที่มีประสบการณ์สองครั้งแล้วนะครับ ครั้งแรกนะครับก็จะเป็นประสบการณ์ไฟฟ้าระเบิดนะฮะ เมื่อ น่าจะปีที่แล้วนะประมาณ เมษาประมาณนี้แหละประมาณนี้นะครับ แล้วก็มารอบนี้นะครับล่าสุดเลยน่าจะ เมื่อวานก่อนหรือเมื่อเมื่อวานหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะครับไม่แน่ใจน่าจะประมาณนี้แหละ อาจจะ สองสาม วันที่แล้วก็ได้นะครับเพราะว่าเห็นแชร์กันมาใน ใน Facebook นะครับ อ่ะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่ ต้องรีบหากันเลยเหรียญมีประสบการณ์นะฮะ <coughs> อ่ะเท่าที่ผมมาโชว์ก็คนยังไม่เข้าใจว่าเหรียญรวยยั่งยืนคือรุ่นไหนอ่ะ ก็รุ่นนี้นะฮะ รุ่นนี้นะครับ รวยยั่งยืนนะฮะ มหาบารมีเก้าสิบเก้านะครับชื่อเต็มเต็ม จะมีรวยรุ่งเรืองนะครับมีเหมือนกันแต่ว่ารวยรุ่งเรืองจะมีเสือสองข้างด้านด้านล่างหลวงพ่อนี้นะครับแต่นี่รวยยั่งยืนนะครับ อันนี้ด้านหลังจะเหมือนเหมือนจะเหมือนกันนะฮะ มีงานประกวดด้วยเหรียญรุ่นนี้นะครับ ผมมาก็ได้ที่สอง สี่รางวัลนะครับ นี่ อันนี้คือรวยยั่งยืนนะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะที่มีความสวยแล้วก็มีพุทธคุณ รอบด้านนะครับปลุกเสกน่าจะโห สามวาระหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ รุ่นนี้ปลุกเสกสามวาระถือว่าเยอะมากนะครับ <coughs> อ่ะส่วนเหรียญพวกนี้ผมก็ ไม่ได้ปล่อยให้เช่านะแต่จะปล่อยให้เช่าอยู่แค่เหรียญเดียวนะครับ อ่ะเหรียญนี้ เหรียญนี้นะเป็นเนื้อนวะนะฮะเลขยี่สิบเก้ามากล่องกำมะหยี่ เหรียญตามสภาพเลยนะฮะเหรียญอยู่ขึ้นอยู่ตามสภาพจะเป็นออกเมทัลลิกอย่างเงี้ย จมูกยังเหมือนเดิมเดี๋ยวผมจะทำการส่องให้ดูผมเปิดนะเหรียญนี้สร้างสามสิบเหรียญเท่านั้น เป็นรายการจองนะครับเนื้อนวะเลขยี่สิบเก้านะ อ่าเดี๋ยวผมส่องให้ดูนี่จมูกยังโด่งนะอันนี้จมูกยังโด่งเนื้อนวะจะเป็นลักษณะแบบนี้แหละ นะครับ นวะแดงๆหน่อยนะครับนี่ ดูจมูกก็พอนะฮะจมูกยังโด่งเปียบนะฮะนี่โด่ง ยังโด่งอยู่นี่เป็นเนื้อนวะนะฮะสีเมทัลลิกนะนี่เลขยี่สิบเก้านี่นี่เงาเงานี่เห็นไหม อ่าบางเลขก็มองไม่เห็นนะเพราะว่าลงยาดำไม่ค่อยเห็นนะครับ ใครสนใจนะครับเหรียญนี้ผมเปิดแบ่งปันนะครับ สองพันห้าร้อย บาทรวมส่งนะครับ ปกติเล่นหากันแรกๆนี่ สี่พัน ห้าพัน เลยนะรุ่นนี้นะครับ อ่ะ สภาพเหรียญก็ถือว่ายังสวยงามอยู่นี่นะนวะจะเป็นอย่างนี้อยู่แล้วนะฮะนวะออกดำๆหน่อยนะฮะนี่ ไม่ใช่เป็นรอยนิ้วมือนะ อ่าอันนี้นวะออกการแบบไหม้ของของตัวเหรียญนะฮะนี่ อันนี้ไฟผิวคือหมายหมายถึงว่าการหล่อเหรียญขึ้นมาอย่างเงี้ยการปั๊มเหรียญอย่างเงี้ยก็จะมีอย่างเงี้ยความร้อนอย่างเงี้ยนะครับ ความร้อนนะไม่ใช่รอยนิ้วมือนะครับแบบนี้นะ อ่าไม่ใช่รอยนิ้วมือนะครับ อ่ะประมาณนี้แล้วกันสภาพพระก็จมูกโด่งนี่ก็ใช้ได้แล้วนะครับ อ่ะให้ดูสีอีกรอบหนึ่งสีจะเป็นลักษณะแบบเมทัลลิกนะครับเขียวเมทัลลิก ผมจะทำการอ่ะเนี่ย เขียวเมทัลลิกแบบนี้นะฮะแบบนี้แบบนี้ เห็นไหมสีเขียวเมทัลลิกนะฮะ นะนี่แบบนี้เลยนะครับ อ่าผู้ใหญ่ชอบผู้ใหญ่ชอบแบบเป็นนวะนะเนื้อนวะเนี่ยเห็นไหม จมูกยังโด่งเปี้ยวนะครับผม อ่ะดูมนต์ขลังมากๆนะครับดูน่าใช้นะครับ อ่าก็นี่เลย เหรียญเดียวที่ผมเปิดนะเปิดแบ่งปันนะครับ ก็เป็นเนื้อนวะด้วยถือว่าเป็นเนื้อบนๆแล้วนะฮะ อ่ะใครอยากได้ก็ติดต่อ ไลน์ Official ใต้คลิปมาได้เลยก็น่าสะสมนะฮะเพราะว่าพระสร้างน้อยอยู่แล้วนะครับปลุกเสกหลายวาระพระมีประสบการณ์สอง สองครั้งนะฮะครั้งครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งครั้งที่ ไม่น่ารอดอ่ะผมว่านะ ไม่น่ารอดนะครับก็ขอบคุณข้อมูลดีๆนะฮะจาก เอฟ ซี นะครับของช่องผมนะฮะส่งมาให้ดูนะครับ ก็ใครมีอะไรดีๆก็สามารถส่งมาให้ได้นะครับก็ สามารถลงไว้ให้ได้นะครับประสบการณ์ของหลวงพ่อพัฒน์ก็ดีนะฮะทุกรุ่นดีหมดนะ ผมเชื่องั้นทุกรุ่นดีหมดนะฮะ <coughs> เพราะว่าหลวงพ่อพัฒน์ตั้งใจนะฮะปลุกเสก นะครับพิธีต่างๆดีมากนะครับก็เล่นหาก็ต้องระมัดระวังของปลอมแค่นั้นเองนะครับ อ่ะวันนี้ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ สนับสนุนโดย Jazz Solution